สวัสดีครับผมสวัสดี เพื่อนๆนะครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ชาว ตามเพจ Facebook ด้วยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เจอกันยามเช้าได้ครับมื้อนี้อากาศก็ยัง หนาวเย็นอยู่คือเก่าเด้อครับช่วงนี้เดือนเข้าเดือนกุมภาล่ะ
เย็นในยามเช้า
เย็นยามเช้าผักก็ใกล้พอขายแล้วเด้อครับ อีกจักหน้อยครับผมถ้าแม่นสิขายก็ขายได้แหละแต่ว่าเฮารอให้เขาโตกว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวเตรียมแปลงไว้แล้วพี่น้องว่าสิปลูก ผักชีจีนเด้อครับ
มาปลูกผักชีจีนให้พี่น้องเบิ่ง
เตรียมแปลงไว้ก็ปุ๋ยคอกเด้อพี่น้องปุ๋ยคอกกับแกบดิบครับผม แกบดิบผสมคลุกเข้าให้เข้ากัน
แล้วแต่อันร่องนี่แล้วแต่อันสิเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดตอนนี้เราเฮ็ดยกสูงสูงจักหน่อยเนาะ
อันนี้เฮ็ดยกสูงขึ้นเพราะว่ามันสิเข้าหน้าฝนครับ
เข้าหน้าฝนพี่น้อง
ก็เลยเฮ็ดยกสูงคือบ่คือตกเก่าตกเก่าสิผมสิเฮ็ดเป็นหลุมไว้ พอช่วงหน้าแล้งนะ
เป็นร่อง
เตรียมดินกับบ่มีหยังมากมายเด้อครับก็เฮาก็เน้นปุ๋ยคอกกับแกบดิบ ถ้ามีแกบดำก็ดีแล้วพี่น้องแกบดำหมายถึงแกบที่เผานะ แต่เฮาบ่ได้ไปหามาครับก็เลยใส่เป็นแกบดิบแทนเด้อพี่น้อง
นี่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ
นี่ข้าวโพดพี่น้อง เกิดดีดี ข้าวโพดอายุตอนนี้ได้จากมือเขาปลูกประมาณวันที่5เนาะ10มื้อประมาณ10มื้อครับนี่ข้าวโพดอายุประมาณ10มื้อ เดี๋ยวสิปลูกผักชีจีนนะครับเช้านี้ เบิ่งเม็ดผักชีที่ หมักไว้มาไว้เด้อครับ แปลงนี้ลงกวางตุ้งเด้อครับ เพาะกวางตุ้งไว้แล้ว
นี่ค่ะพี่น้อง เฮาสิห่อผ้าไว้เด้อค่ะบ่มเข้าไว้
ห่อผ้า ห่อผ้าบ่แม่นห่อซื่อเด้อครับ
เอาน้ำหด
ชุบน้ำพร้อมเอาน้ำหดพร้อม
เอาน้ำหดให้เปียกๆเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ห่อไว้แล้วก็เอาไว้ในที่ร่มเด้อค่ะ เอาไว้นำเรือนเฮาก็เอาไว้นำห้องน้ำห้องหยังก็ได้จั่งซี้ค่ะ แต่อันนี้ซะจิมาไว้นำกอกล้วยพี่น้อง
ใช่แล้ว
บ่มไว้ประมาณ 3-4 มื้อเปิดเบิ่งว่าเขาออกหากเฮาก็เอาลงแป้งเลยค่ะนี่เห็นบ่พี่น้องนี่เขาออกหากค่ะ
เห็นบ่ออกหากแล้วครับ ปงหลากแล้วอัตราการเกิดสูงครับ
หากขาวๆเนี่ยเขาสิออกมาค่ะพี่น้องนี่ คันเห็นหากขาวๆเนี่ยเอาลงแป้งเลยค่ะ อย่าให้หากเขายาวแห้งเด้อพี่น้อง ให้หากเขาเห็นขาวๆออกมาจักหน่อยจังซี่แหละค่ะนี่เฮาก็เอาลงแป้งได้เลยค่ะ
ขนาด บางครั้งก็ปลูกง่ายเด้อครับผักชีบางครั้งก็ปลูกยาก
บางครั้งก็ปลูกยากบางท่านเพิ่นว่าเพิ่นปลูกบ่เกิด แต่ สาวจิ๋ม
ปลูกยามใดเกิดยามนั้นครับ
ปลูก ยามใดเกิดยามนั้นค่ะเฮ็ดแต่แบบนี้เลยค่ะ เฮ็ดแต่สูตรนี้เลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปปลูกกันเลยพี่น้อง ปลูกในห้องคุ้มฟางเนาะ
คลุมฟางบางๆค่ะ รักษาความชื้นไว้
อีกจักหน่อยก็พอขายแล้วล่ะครับผัก อีกบ่กี่มื้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องออกขายผักแล้ว
ป้าปลูกเลย
หยอดหลุมมาเลยเด้อ
หยอดหลุมเด้อพี่น้อง
เอาหลุมละ
งวดนี้สาวจิ๋มสิหยอดหลุมค่ะ
10 บาท10 บาท
แต่กี้ปลูกมีแต่เอา
แต่ปลูกเป็นแถว
ไม้ขีดขีดเป็นแถวเป็นแถวหยอด
บัดนี้สิเฮ็ดสูตรใหม่ครับเฮ็ดแบบเป็นกอเป็นกอขึ้นเนาะ
อันนี้สิเฮ็ดหยอดหลุม หยอดหลุมแบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวจะหดน้ำที่หลังด้วยครับ นี่หยอดหลุม เป็นแถวงาม
โกละ10 บาท10 บาทเลยพี่น้อง
ๆกอละ 10 บาท10 บาท แถวนี้ได้แล้ว50 บาท <laughs> กล้วยเครือหนึ่งมันแก่ตัดให้ไกลบ่
รดน้ำคลุมฟาง หยอดลงไปพอประมาณค่ะ
เดี๋ยวหดน้ำแล้วก็คุมฟางด้วยครับ
ประมาณ กะเอาประมาณ
บ่ต้องเลิกแห้งเด้อพี่น้อง
4-5 เมตร แต่เฮ็ดหลุมนี้บ่ต้องเลิกแห้งเด้อค่ะ พอมันอันนี้พอเขาดินปกไอ้ปิด เม็ดไว้ พอเขาขึ้นง่ายๆ
แต่พี่น้องมีแกบดำก็ดีเด้อครับผสมดิน
หยอดประมาณ แบบนี้
ใส่ มาเลย
ที่ห่างก็กะเอาโลดพี่น้อง บ่มีสูตรตายตัวดอกว่า ความห่างจัก คืบจักนิ้ว
อยู่ที่เทคนิคของไผของมันเลยครับการปลูกผัก
จ้ะ
เฮามี
แต่เขา งอกขึ้นมาเกิดขึ้นมาเฮาก็บำรุงเอาค่ะพี่น้อง
ความคิดแบบใดก็เฮ็ดเลยครับให้ตะคอให้เขาเกิด
วัชพืชนี่เฮาก็ต้อง อย่าให้เขามีเนาะ
ถ้าคลุมฟางนี่มันสิบ่ค่อยเกิดหรอกครับพวกวัชพืช
เกิดน้อยค่ะ กำจัดได้ง่ายเวลาเฮาคลุกฟางเวลาหญ้าเขาเกิดเฮาก็กำจัดง่ายเฮา บ่เสียเวลา
ปีนี้อากาศเย็นโดนเนาะ
หลุมละ5-6 เม็ด แล้วแต่พี่น้อง
6 เม็ด 7เม็ด บางทีเขาก็บ่ได้อาจจะบ่ได้เกิดทุกเม็ดหรอกครับ
อาจจะไม่ได้เกิดทุกเม็ด
มันก็ต้องมีเม็ดบ่เกิด ปลูกบ่ยากเลยครับใกล้แล้วแล้วพี่น้อง
หยอดเอาหยอดเอาเลยนะพี่น้อง
จักมืองอกที่เราเคยปลูก บ่กี่มื้อเลยเนาะ
3-4 มื้อ เพราะว่าหากเขาออกแล้วค่ะบ่โดน
ถ้าเราปลูกผักเด้อพี่น้องปลูกผักที่เรากินในครัวเรือนครับพวกหอมผักชีนี่ครับคือว่าเรากินแบบแทบทุกมื้อเลยก็ว่าได้ หอมผักชีนี่ใส่ต้มใส่แกงใส่ลาบ
ใช่ หลายอย่าง
เพราะว่าเฮ็ดเมนูหลายๆอย่างครับผักคือเรา เป็นตะปลูกครับเป็นตะปลูกไว้กินนำครัวเรือนนะหอมกับผักชีนี่
ขาย ขายง่ายนะพี่น้อง
ขายง่าย สำหรับพี่น้องที่ว่าบ่ปลูกขายเด้อครับปลูกไว้แค่กินนี่ ปลูกในกระถางในหยังก็ได้ ยางรถยนต์เนาะที่เขาเฮ็ดขายเนาะ
แม่น
ที่ไก่เคลียร์บ่ได้เด้อครับ ไก่ขึ้นเคลียร์บ่ได้แต่ส่วนมากไก่เขาก็มีวิชาตัวเบาเขาบินขึ้นได้
ซื้อดินถุงในอันนั้นมาผสมดินบ้านเฮา
แม่นซื้อดินถุงมาปลูกให้งาม
ซื้อดินถุงนำ ร้านขายต้นไม้ถุงละ15 บาท7 ถุง 100ได้เนี่ยที่เขาขาย เอามาผสมกับดินบ้านเฮาแล้วก็ใส่กระถางปลูก ผสมขี้งัวจักหน่อยปุ๋ยคอกจักหน่อย
เม็ดเหลือหลายด้วยนี่แหม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง หอมแบงที่ปลูกมื้อนั้นเด้อครับ เกิดบางอย่างดีเลย
เกิดดีเนาะ ปลูกบ่กี่มื้อเองปลูกว่ามื้อก่อน2 มื้อเองพี่น้องเอ้ย ปรุงละ
เอามือลูบๆจักหน่อยครับ
กบปิดหน้าเข้าไว้ค่ะ
กบดิน ถ้าเราฉีดน้ำ
คุม
เดี๋ยวเม็ดสิกระเด็นออก
เม็ดสิกระเด็นออก
มันสิบ่คือต้นหอมนะครับบ่คือหอมแบงหอมแบงเขาน้ำหนักเขาหลาย
กบจังซี่แหละพี่น้องเอาดินคุมกบไว้
ถ้าเราเอาน้ำมาฉีดเลยมันจะ เม็ดสิกระเด็นออกจากหลุม
อันนี้ก็รดน้ำเนาะให้ชุ่มเลยค่ะ
เรียบร้อยพี่น้อง ปลูกพืชที่เป็นเมล็ดครับ บ่จำเป็นต้องเลือกเวลาใดเลยครับ บ่ต้องเลือกว่าปลูกยามแลงหรือยามใด ปลูกได้เลยครับ ก็คือเฮาเพาะต้นกล้า ถ้าลงต้นกล้านี่ปลูกยามแลงครับ นี่พี่น้องเบิ่งต้นหอมกันนี่ ต้นหอมที่ปลูกมื้อนั้นนะพี่น้อง งามๆ เกิดดีครับ เป็นพันธุ์จากโคราชเนาะ เห็นไหม เกิดดี แต่ก็ผสมกันแหละครับอยู่นี่ เบิ่งว่าพี่น้องเกิดดีครับ เปิดฟางเบิ่ง เดี๋ยวบางทีสิเอาฟางออกนะครับ ฟางออกแล้วก็โรยปุ๋ยคอกแล้วจั่งสิเอาฟางทับอีกเทื่อหนึ่ง กำลังงามๆ เลยครับ เกิดดีแฮง
เฟืองคลุม เฟืองคลุมบางๆ เด้อค่ะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ รักษาความชื้น ให้เขาเปียกๆ เลยเด้อพี่น้อง
หดน้ำหดให้เปียกๆ เลยเด้อครับ หดให้ชุ่มๆ เลย อีกบ่สองสามมื้อก็งอกขึ้นมาแล้วครับนี่ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ที่เขาเอามาลงเขาก็งอกแล้ว
ฮากออกแล้วเนาะ
ผักชีจีนที่ปลูกก่อนหน้านั้นเด้อครับ ตัวนี้ปลูกเป็นแถว กำลังเกิดงามๆเลยพี่น้อง ปลูกไว้สองแปลงครับ ปลูกแปลงฝั่งนี้กับต้นหอม อู้ กำลังงามๆครับ กำลังขึ้น ฝั่งนี้ผักชีลาวพี่น้อง จักหน่อยถ้าได้ใหญ่นี่ใหญ่เข้าไว้เด้อครับนี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ช่วงที่เขาตั้งหลักได้แล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้เสร็จภารกิจปลูกผักชีจีนเด้อครับ ขั้นตอนต่อไปก็รดน้ำสลัดแล้วครับทีนี้ เพราะว่าสลัดที่ต้องหดตลอดครับ หดอยู่เรื่อยๆ
เช้าแลงเลย
เช้าแลงเลย
ทุกมื้อ
เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นละอองหมอกใส่ครับ เพราะว่าซื้ออุปกรณ์มาแล้ว
รอชมเด้อพี่น้อง เป็นจังได๋ล่ะ
เพราะว่าเฮาสิมายืนหดอยู่ก็บ่ไหวเนาะ เฮ็ดเป็นละอองหมอกใส่เอา
ก็สิแล้วเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงพุ้นพี่น้อง
เพราะว่าต่อไปมันสิเข้าหน้าร้อนนะพี่น้อง เพราะว่าอากาศร้อนๆปุ๊บนี่เฮามาปล่อยน้ำใส่เลยนะ ปล่อยเป็นละอองหมอกเลยให้เขาเย็น
ให้เขาได้ความเย็น
ให้ความเย็น พวกนี้เขาต้อง
ภูมิคงที่ เขาสิมัก
ต้องได้ความเย็นครับ ถ้ามีเงินจักหน่อยก็ว่าสิปลูกในห้องแอร์ไปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลูกผักในห้องแอร์
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดตามฐานะครับ เฮ็ดตามมีตามเกิดพี่น้อง เฮ็ดตามอัตภาพของเฮา
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม
พี่น้อง
เฮาบ่ได้มีทุนหยังมากมาย
ซื้อละอองหมอกมาก็เบิดพัน
พันกว่าบาท
พันนิดๆค่ะพี่น้อง พันน้อยๆ บ่ได้เบิดหลายหรอก ลองเบิ่ง บ่ลองบ่รู้เนาะ
บ่ลองบ่รู้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลงทุนเด้อพี่น้อง
เรียนรู้เรื่อยๆค่ะ
เราต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ของเฮานี่แหละครับ ประสบการณ์มันสิเป็นครูสอนเฮาเอง
เดี๋ยวรอชมเด้อค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
สิติดละอองหมอกสิเป็นจังได
ไปหาเตรียมอุปกรณ์กับพี่น้อง เดี๋ยวรอชมคลิปเฮ็ดละอองหมอกเด้อครับ
แบบรับกันนี่เป็นสปริงเกอร์แบบ
เป็นสปริงเกอร์ พี่น้องก็อาจสิเคยเห็นอยู่ดอกครับ แต่ว่าเดี๋ยวก็สิเฮ็ด ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอก
มินิสปริงเกอร์เขาว่า
เออ ผมก็บ่เคยเฮ็ด แต่ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ